มีอะไรมากมายที่ประทับใจเรา เช่นหนังนับดาวหยุดพักนอนยาวและแครอทคิช แต่คงจะเทียบไม่ได้ กับเพียงหนึ่งเดียวยอดกระต่าย ต้องยอมรับว่าในใจฉัน เขานั้นเจอนี มันภาษาฝรั่งเศสหมายถึงที่พิเศษเชิญหัวหน้าแค่ได้มองเขานั้นไงแสนยอดเยี่ยมก็รู้กันทั่วไป เขายอดกระต่าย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 บักส์เขาชอบกาแฟที่ผงละเอียด ขนาดกรนก็ยังกรนสุดจะเงียบ คอยเคารพผู้ใหญ่และเป็นช่างเชื่อมที่ใช้ได้มีอารมณ์ขำขันที่สุดจะเฉียบ เขารักลูกสาวของผมชื่อโลล่าเธอว่าเขาหวานเหมือนเชอรี่โคล่าซื่อตรงไม่มีลีลาสมองดังทองล้ำค่าเขาคือโยเกิร์ตเธอคือกราโนลา นั่นแหละเขายอดคนแห่งยุคสง่ายามเดินยืนนั่งและลุกเขายอดกระต่าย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 บักส์ ก็รู้แค่เป็นกระต่ายธรรมดาแต่สักวันให้มาเป็นลูกเขยได้เลยนะ หล่อเหลาเอาการจิตใจดีงามเก่งในการเรียนผู้มีใจความร่าเริงและมีพลังแถมลงรถกระแสจะกว้างขวางเขายอดกระต่ายยอดกระต่ายบ้า
หนังเรื่องนี้ชื่ออะไรนะ
The Black Widow
นะคะคุณนักสืบอยากดื่มอะไรไหมคะ
โอเคหมอนี่เป็นคนร้ายหรือว่าเป็นคนดี
ทำไมคุณต้องพยายาม
โลล่าหนังเพิ่งจะเริ่มก็ถามสัก100คำถามได้แล้วมั้ง เอาล่ะเราจะทำอย่างนี้นะถามได้อีก3ข้อแค่นั้น
อ๋อมีเรื่องด้วยเหรอ ฉันคิดว่าคุณแค่ทำอะไร
ใครคือ Black Widow
เธอเนี่ย
ทำไมถึงเรียกเธอว่า Black Widow
เธอใช้คำถามหมดเร็วมากเลย ฟังนะเธอเป็นนักโจรกรรมเพชรและเธอจะทิ้งนามบัตรที่มีแมงมุมไว้อยู่บนนั้นเสมอเธอเรียกเธอว่า Black Widow
งั้นใคร
คำถามสุดท้ายแล้วนะ
ฉันต้องรู้นี่
ได้
ใครคือ The Black Widow
เธอถามไปแล้วไงก็เธอไง
โอ้ไม่ใช่หมอนั่นน่ะนักสืบน่ะ
อะไรนะ
เขาหลงรักเธอนะเลยปลอมเป็น The Black Widow เพื่อปกป้องเธอในตอนท้ายไงเขาเข้าคุกแทนเธอ
เธอรู้ได้ยังไง
มันเป็นหนังเรื่องโปรดอ่ะฉันดูมาเป็นร้อยรอบแล้วจะบทสนทนาได้หมดทั้งเรื่องคุณผู้หญิงเกรงว่าผมต้องถามบางอย่างคุณ จะเกรงทำไมฉันไม่กัดหรอก ดูเรื่องบุกรุกพิพิธภัณฑ์ไหมคุณอยากจะบอกอะไรคุณนักสืบ
รู้ไหมผู้ชายต้องเป็นสจวต
แต่ผมชอบสวมรองเท้าส้นสูงอ่ะ
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบกรุณาปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยดังนี้ กรุณารัดเข็มขัด ติดหัวโลหะเป็นแบนเข้าไปในห่วง และดึงสายให้แน่น ควรรัดเข็มขัดในระดับต่ำและให้กระชับรอบสะโพก
ขอต้อนรับสู่นิวออร์ลีนอุณหภูมิอยู่ที่ 65 องศา เรารู้ว่าคุณมีทางเลือกเยอะเมื่อเดินทางในนามลูกเรือเที่ยวบินนี้ขอขอบคุณที่ท่านเดินทางมากับเราวันนี้หวังว่าจะได้พบกับท่านอีกในครั้งต่อไป อย่าลืมเสื้อนอกค่ะขอให้โชคดีค่ะ โอเคเลยที่ทั้งหลายเราอยู่ในนิวออร์ลีนจะทำอะไรก่อนดี
เธอพูดเรื่องอะไรเนี่ย
หมายความว่ายังไงอะสาวน้อยร้อยช่างถอดรองเท้าส้นสูงแล้วไปสนุกกัน
ดัฟฟี่เราต้องบินกลับไปแคลิฟอร์เนียเรามีเวลา 20 นาทีทำความสะอาดและเตรียมเครื่องบินให้พร้อม
แต่ใช้เวลามานี่ตั้ง6 ชั่วโมงและใช้เวลาอีก6 ชั่วโมงบินกลับไปเท่ากับทั้งวันเลยนะ
นี่แหละชีวิตแอร์โฮสเตสละ